นี่เป็นวิธีแห่ แห่หนังสือโบราณอยู่บ้านหนองลำจันเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเด้อจ้า เพิ่นกำลังเริ่ม คน คนเพิ่นท่าแห่ไหม
ที่หนองลำจันเด้อ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต รอบ ตอนนี้ประมาณนี้เด้อ มีขบวน ขบวนแห่
หอไตรปิฎกจ้ะ หอไตรปิฎก ปีนี้เพิ่นเฮ็ดหอไตรขึ้นมาเฮ็ดหอไตรจำลองขึ้นมา งบประมาณอยู่ หมื่น กว่าบาท
เตรียมแล้วขบวนเนี่ยนะเนี่ยพอตู้เพิ่นก็ พระสงฆ์สามเณรเพิ่นก็เตรียมแล้ว
มาตั้งโดนเลย อัน ไอ้เป็นเจ้าแขวงเนาะเจ้าเมืองเนาะเนี่ยเขาเรียกเจ้าเมืองเนาะ เจ้าเมือง เจ้าเมืองพุ่นมา
ก็ถือว่าการนำขันเมืองขันแขวงเนาะเพิ่นก็ได้ สำเร็จพิธีเป็นทีเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ได้ขึ้นมา สู่วัดเพื่อเข้าสู่กระบวนการแห่หนังสือผูกใบลานเนาะอันนี้ เพื่อปฏิบัติตามฮีตของประเพณี ชาวบ้านเนาะ บอกเป็นการซักษาเสียเวลาขอนิมนต์ทาง ยะทานเป็นกระบวนการที่หนึ่งเนาะสำหรับกระบวนการที่สองนี่ขอเรียนเชิญทางเฒ่าแก่แนวโฮมพร้อมด้วยแกนนำขันแขวงขันเมืองเนาะขอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป็นเกียรติเชิญเลยเนาะ
ขบวนเริ่มแล้ว
และสำหรับขบวนที่สามเป็นขบวนการถือป้าย เนาะถือว่าเตรียมเตรียมกระบวนการถือป้าย และกระบวนการที่สี่กระบวนการแห่หนังสือผูกใบลานพร้อมด้วยหอไตจำลองกระบวนการที่สี่
อันนี้การ แห่ แห่หนังสือโบราณ
กระบวนการที่ห้าเป็นกระบวนการเศรษฐศาสตร์ขัตตมร
พระเพิ่น พระที่พระเพิ่นในสินำหน้า
กระบวนการที่หกเป็นกระบวนการ
พังขบวนเด้อพังขบวน
ก่อน
ทุงสีทุงหาง
เด้ออ่านขบวนเด้อ
กระบวนการที่เจ็ดเป็นกระบวนการ ขันหมักขันกล้องตุ้มกล้องหางขออนุญาตกระบวนการที่แปดเป็นกระบวนการ
ฝากให้ลูกฝากนะ อันต่อไปเดี๋ยวเป็นเจ้าอันจากร่องจากผาก็เป็นเจ้าเมือง
นางสนมถือขันหมากเบง
ขบวนถือไป
กระบวนการที่เก้าเป็นกระบวนการของพ่อแม่ประชาชน
จากจากเจ้าเมืองมากก็เป็นประชาชน
ไปเด้อไม่ออกข้างหน้าเลยเด้อเทียนมันโง่โควิด
เนาะสำหรับกระบวนการ ที่สองเป็นกระบวนการของแกนนำเนาะ
ลุกเลยเด้อลุกเลยเด้อ
ฉะนั้นขออนุญาตขออนุญาตหน่อยนึงเนาะอันนี้ขอขอให้เป็นทันแถวของ
อันลูกกรลูกกรเนาะเพิ่นให้ขบวนได้ได้แห่เนาะพี่เนาะ
กระบวนการแกนนำของเพิ่นเนาะฉะนั้นพ่อแม่ประชาชนเราเขาเป็นกระบวนชุดท้าย
มันสีนักๆแต่ได้นี่ก็ได้
เนาะอันนี้ขออนุญาตหน่อยนึงเด้อ
อันทั้งนาใครประกาศเพิ่นจะเข้าไว้อะไรเด้อ
จะ ในการแห่นี่ถือว่าอยู่ในสามห้องเนาะอันนี้ก็อิงใส่ตาม
อันนี้เป็นหอไตรปิฎกของบ้านหนองลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ที่ของประเพณีชาวบ้าน
ที่เพิ่นจำลองออกมา
น้องจันได้นับถือมาแต่
แห่อันนี้เป็นเกวียนเนาะเกวียนโบราณ
ตายาทวด
มันนักๆชีไว้ก็ได้
เพิ่นสิแห่ คัมภีร์ โบราณ
กระบวนการที่สามเป็นกระบวนการถือป้าย
เอานี่ ถือป้าย
นี่เป็นกระบวนการที่สามเป็นกระบวนการถือป้ายกระบวนการที่สี่เป็นกระบวนการ
ถือป้ายของ ของนักเรียนนักศึกษา เพิ่นจะมีส่วนร่วม
แห่หอไตจำลองและก็หนังสือผูกใบลานตามมาด้วยเนาะสำหรับกระบวนการที่ห้าแม่เศรษฐศาสตร์ขัตตมร
นำ มันก็สิมีการหว่านข้าวสารหว่านเป็นเงิน
กระบวนการที่ห้าเศรษฐศาสตร์ขัตตมร
คล้ายๆโปรยทานไหมจ๊ะ
ขบวนวิทย์ก่อนขบวนวิทย์ก่อนได้เข้าอยู่ได้เข้าอยู่
นี่เป็นกระบวนการเศรษฐศาสตร์ขัตตมร
ขนาดเพิ่นก็สิหว่านลูกอมลูกหยัง
อย่างไว้ในเด้อรอด
สำหรับกระบวนการที่หก
ขบวนเอานะพอดีมันสิทอดเปิดบนนี้นะฮะ
เป็นทุนสีทุนหางเดินกระบวนการที่หกเป็นทุนสีทุนหาง
อย่างอย่างขึ้นมาก้อนขบวนนักเรียนเอานะ
ขบวนการที่เจ็ดเป็นขบวนการกองจุ่มกองหางขบวนการที่แปดเป็นขบวนการ ถือ ขันหมากเบงขบวนการสุดท้ายหรือว่าขบวนการที่สองเป็นขบวนการของ ชาวพ่อแม่ประชาชนชาวบ้าน
อันนี้เป็นขบวนของ
ทุกผู้คนมา ในบ้านได้เข้าร่วม
พ่อแม่ประชาชนบ้านหนองลำจันเด้อจ้า เนี่ยเพิ่นก็สิหว่านเป็นเงินเป็นข้าวสาร
ที่ทางจัดการที่มอบให้ทาง
เป็นลูกอม
นิมนต์ให้ทาง
สิหว่านเป็นดอกไม้
เสียงเราจากเมืองวัดแดงแห่งชาติชนเผ่าหนองลำจันเนาะเป็นวันเปิดสถานที่ท่องเที่ยว
นิ้ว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 
จันนี้เป็นบ้านที่ตั้ง
อันนี้เป็น
เมืองจำพร
พระครู
สีพรมีอายุประมาณหกร้อย
พระสงฆ์
เจ็ดสิบกว่าปีมาอย่างเหิงนาน บ้านนครจันทร์ประกอบไปด้วยสามชนเผ่าคือชนเผ่าพวนเผ่าผู้ไทยเผ่ากวนตู บ้านนครจันทร์ถือศาสนาพุทธเป็นเขา มีวัฒนธรรมที่ของประเพณี ถือฮีตสิบสอง ของ
อันนี้พระสงฆ์เพิ่นสินำหน้าแล้วเนาะ
ที่ถือของเจียม มาแต่สมัยโบราณกาล
อันน่ะเป็นคณะเจ้าแขวง แขวงเจ้าเมืองเพิ่นมา จัดงานในปีนี้
พระคณะสงฆ์เพิ่นกานำพาโดยพระ ยะถา มหาปานสุพันโท
อันนี้เป็นเณรน้อย
เจ้าคณะแขวงสวรรณเขต ยะถานแก้วอุดรโส
อันนี้เป็นคณะเจ้าแขวง
ติธโม
เมืองจำพร
เจ้าคณะเมืองจำพร เจ้าคณะอบสเมืองจำพร และยะถานสถิตปสันนจิตโต เจ้าคณะเขต
อ้าว
อบส
ขบวนการนำเพิ่นเด้อศรัทธาญาติโยมเด้อ
เขตหนองลำจัน
อ่าบ่เข้าแจ้งขบวนการนำเพิ่นเนาะเออข้างหลังยังว่างหลายอยู่
เพิ่นสิแห่อยู่ประมาณสามรอบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ที่ที่เพิ่นถืออยู่คือ อันเป็นคัมภีร์โบราณ
เออขอประกาศอีกเนาะบ่เข้าแจ้งขบวนการนำเด้อศรัทธาญาติโยมเด้อ
ที่เป็นเก่าแก่ของเมืองจำพร
อ่าแล้วก็อยู่ต่อต่อท้ายๆขบวนเนาะ
เป็นประชาชน ของ บ้านหนองลำจัน มันมาตุ่มมาโฮมมือบุญมือสุดท้าย
อ่า เป็นงานแห่หนังสือผูกใบลานประจำ
ของบ้าน
เมืองจำพร เขตบ้านหนองจันนั่นเอง นำพาโดย ยะถาใหญ่ มักปานสุนันโท หัวหน้าอพสแขวงสะหวันนะเขต และยะถา แขกดอนสุกิตโม รองเจ้าคณะอพสแขวงสะหวันนะเขต หัวหน้าอพสเมืองจำพร ยะถาโชติวัชสจิตโต หัวหน้าอพสเขตดอกลำจัน
ที่ที่นักเรียนตีกันคือกองอีตุ่มเนาะบ้านหนองลำจันเขาจะเรียกบ้าน กองอีตุ่ม
เจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแห่หนังสือผูกใบลานเนาะถือว่าประจำปีชาวน้องจัน ว่าชาวเมืองจำพรเพิ่นก็ได้นำพา
เจนิว
จัดขึ้นในทุกๆเดือน สี่เพ็ญเดือนสี่เพ็ญเดือนลาวเนาะ
แข่งแข่งแข่ง มามาวัน
ผูกใบลานประจำปี
นี่เป็นบุญประเพณีเดือนสี่เนาะอันของ ลาว เพิ่นว่าเป็นบุญหอบุญหอไตร ของขึ้นต้นของเมืองจำพร บ้านหนองลำจันเด้อจ้ะ เป็นบ้านอันบ้านเกิดของแม่น้องณดาเองเด้อจ้ะ เนี่ย มีบุญมีบุญหลายสิได้มา มาเหมาะเจาะกับบุญเลยเด้เนี่ย ลูกชายโตอยู่กับไผ?